ไปแล้ว
อ่ะสองคนหาสักทีสักที
สักที
หลายๆคนรอคอยค่ะ
ใช่ครับก็รู้แหละครับว่าทุกคนรอคอยพวกเราก็รอคอยเหมือนกัน เพราะว่ามันแบบมันมันเป็นปีเนาะมันใช้เวลาแบบทั้งตั้งแต่บวงสรวงตั้งแต่แบบ
ใช่
เวิร์กช็อปมาตั้งแต่ตอนนู้นเลยคือคือมันเป็นปีจริงๆแล้วก็วันนี้จะได้ดู อี พี แรกพร้อมกันเลย
เฟิร์สล่ะคะ
ครับผมแล้วเหมือนเหมือนที่พี่เติ้ลบอกเลยครับผมก็เหมือนทุกคนนะผมก็รอคอยมาแบบว่า รวมก็ตั้งแต่เราเวิร์กช็อปจริงปีกว่าแล้วด้วยซ้ำ
อืม
ใช่ที่เราแบบว่าตั้งแต่เริ่มเวิร์กช็อป
ตื่นเต้นไหมนี่ตื่นเต้นไหมเนี่ย
ตื่นตื่นเต้นมาก
เต้นให้ดูหน่อยได้ไหม
อะ
เออเดี๋ยวรอดูเต้นในซีรีส์
เฮ้ย spoil ไม่ได้
ไม่ได้หรอ
ไม่ได้
โอเคโอเคครับโทษครับ
โอ้ยไม่เอาอันนี้ spoil
อ่ะจะได้เห็นการพัฒนา skill อะไรยังไงในซีรีส์เรื่องนี้บ้างคะสำหรับคู่เรา
โอ้ skill ถ้าถ้าเป็นเรื่องของการแสดงก็จริง ๆ ก็มันใช้ระยะเวลาถ่ายนานมากๆ เราก็ได้แบบเรียนรู้ทุกในในตลอดทุกๆคิวอะครับว่า คือคือบทมันค่อนข้างยากด้วย แล้วก็ซีนมันแต่ละซีนค่อนข้างยากด้วย มันก็เราก็เลยแบบเรียนรู้จากพี่ๆนักแสดงท่านอื่นเพราะเรื่องเนี้ยมันไม่ใช่มีแค่มีแค่พวกเรา คือมีอาจารย์ที่เป็นนักแสดงจริง ๆ อาจารย์ที่สอนการแสดงก็ก็เล่นด้วยเราก็แบบเอาวิชามาแบบใช่ฝึกเรื่อยๆจนเราก็ก็ก็คิดว่าน่าจะทำออกมาได้ดีที่สุด
เฟิร์สล่ะลูก
ครับของผมคือในตัวละครผมเองจะต้องพูดภาษาอีสานครับ อย่างแรกเลยที่ผมว่าได้เยอะเลยก็คือได้ฝึกแบบว่าสำเนียงอีสานแบบพวกคำศัพท์อะไรเงี้ยแบบก็ช่วงนี้ก็แบบพอฟังออกบ้างจากตอนแรกคือเราแบบพูดอีสานไม่เป็นเลยอะไรเงี้ยแบบฟังไม่ออกเลย
ตอนนี้พูดได้แล้ว
อาจจะไม่ถึงกับคล่องแต่ว่าก็พอฟังรู้เรื่องแบบพอแบบพูดสำเนียงพอได้อยู่
ขอหนึ่งคำได้ไหมหนึ่ง
บอกบอกบอกรัก
ให้เบาอย่างดีครับ
อืม
นี่ว่าอย่าง
นี่
ว้าวบอกจักหน่อยได้ก็บอกจักหน่อย
จักหน่อย
จักหน่อย
จักหน่อยเนี่ยเบา
บอก
เขาบอกรักกันยังไงคะเขาบอกรักกัน
บอกรักกันยังไงเนี่ยบอกบอกรักเป็นภาษาอีสานเลยครับ
เอ้ยครับ
อืม
เอาดัง
เฮ้ยครับอะไรอ่ะ
เอ้ยครับ
ๆอ้ายว่าลูก
ไม่รู้เหมือนกันครับ อันนี้พี่เติ้ลบอกให้ผมพูด
ไม่รู้ฮะ ผมไม่ได้พูด
ไม่เป็นไรให้ไปรอดูให้รอดูในซีรีส์เออ
ครับผม
ครับผม
เออ
เห็นเห็นเฟิร์สแบบพูดบ่อยๆถึงแบบซีนเอ่อรถบัสเนาะ
อ๋อใช่ใช่ใช่ครับ
มันเป็นยังไงมันแบบมันน่าตื่นติดตาตึงใจยังไง
คือมันเป็นซีนที่แบบว่ายิ่งใหญ่มาก คือเราใช้เวลาถ่ายทำซีนนั้นประมาณ สอง วัน แต่ว่าแบบมันโอ้ยมันพูดได้ถึงไหนผมไม่ไม่ชัวร์
ไม่แต่ว่าเดี๋ยวมันใกล้จะได้ดูละคนใกล้จะได้ดูละ
ซีนรถบัสเนี่ย
มันดีมากเลยนะลูกเนาะเดี๋ยวไปรอดูในซีรีส์
มันมันตึงใจหรือมันฝังใจลูก
มันเป็นซีนที่แบบว่ามันมันน่าดูครับสำหรับผมแบบว่ามัน
มาอลังใช่ไหม
เนี่ยมันมันเลิศเลยแหละ
เออ
ครับ
เลิศเลยแหละ
เลิศเลยแหละ
เออเออ
ครับผม
อ่ะทีนี้ พูดถึงซีรีส์เรื่องนี้นิดนึงแบบอยากให้แฟนๆเห็นอะไรในในซีรีส์เรื่องนี้บ้าง spoil ไปสักหน่อยก็ได้ลูก
อยากให้แฟนๆเห็นอะไรฮะ
ในในมุมของเราก็ได้นะคะ
ไอ้วงของเรานะ
ในมุมของเราเหรอครับ
ในชั้นจินตนา
โอ้ยจริงๆอยากอยากให้ดูทุกทุกอย่างเลยที่แบบว่าพวกเราแบบถ่ายทอดออกมาให้ทุกคนได้ดูครับว่าไม่ว่าจะเป็นแบบว่าวัฒนธรรมทางภาคอีสานอะไรอย่างนี้หรือแบบว่า
ครับ
แต่ละตัวละครมันก็มีแบบมีปมมีอะไรเหมือนแบบแตกต่างกันออกไปก็อยากให้แบบว่าทุกคนแบบดูแบบทุกอย่างเลยที่เราแบบตั้งใจจะ สื่อออกมาให้ทุกคน
ครับซึ่งซึ่งตัวซีรีส์เรื่องเนี้ยสำหรับสำหรับผมเองผมรู้สึกว่าแต่ละตอนนะคือมันมันสมมติดูจบ อี พี หนึ่งมันจะต้องแบบอยากดู
ค่ะ
อี พี สองแล้วพอจบ อี พี สองมันจะอยากดู อี พี สามคือในในทุกทุกทุก อี พี อะครับมันจะมี story ที่ต่อกันไปเรื่อยๆต่อกันไปเรื่อยๆจนจนจบเลยก็อยากแบบฝากคนดูจริงๆครับผม
ฝากฝากหน่อยฝากซีรีส์หน่อยดู ที่ไหนอะไรยังไง
ได้ครับผมก็ขอฝากซีรีส์เรื่องเขมจิราต้องรอดด้วยครับผม on air อี พี หนึ่งเต็มๆเลยวันที่ เก้า สิงหาคมนี้ครับผมเวลาสามทุ่มครึ่งที่ช่องวัน สามสิบเอ็ดครับผมแล้วก็สามารถดูแบบว่า uncut ได้ที่ไอชีเวลาสี่ทุ่มครึ่งครับ
ครับผม
แต่ที่ไม่ต้องรอเลยล่าสุดวันเกิดแอะ
อ่
อ๋อวันเกิด
ยัง
า
ผม
ไงยังไงมีของขวัญอะไรพิเศษบ้างนะ
โอ้ยจริงๆตั้งแต่วันเกิดน้องมาเนี่ยเติ้ลก็ยัง ไม่ไม่เพิ่งมาเจอน้องวันนี้เพราะว่า เพราะว่าอ่าทำงานด้วยคือก่อนก่อนก่อนวันเนี้ยก็คือเป็นวันเป็นสองสามวันที่เราแบบทำงานกันหนักทุกวันเลยใช่แบบ
ใช่ใช่
สะผัดกันทำงานพอคนนี้ทำเรื่องนี้อีกคนก็ทำอันนี้อะไรเงี้ยมันก็เลยแบบไม่ได้มีเวลาแต่ว่าเดี๋ยวเราจะหาคือผมก็คิดไปแล้วแหละว่าจะพาน้องไปไหนอะไรยังไงใช่ใช่ครับ
เป็นเป็นปีที่เท่าไหร่คะที่อยู่ด้วยกัน
ปีที่สอง
ปีที่สอง
ปีที่สองครับปีที่สองแต่ปีนี้ยังไม่ได้ให้ของขวัญอะไร
อ๋อแล้วอยากได้อะไรไหมคะพี่เฟิร์ส
ใช่
อยากได้เงินครับ
<laughs>
เอาเล่นไหม จริงๆแค่แบบพี่เติ้ลพาไปกินข้าวก็ happy แล้วครับแต่ว่าไม่ไม่ต้องมีของขวัญอะไรก็ได้
แล้วพาไปกินหรือยังคะ
ยังเลยครับเนี่ยเหมือนที่พี่เติ้ลบอกแบบเหมือนเราแบบติดงานกันแบบพอพี่เติ้ลว่างผมไม่ว่างเงี้ยครับก็เลยแบบยากนิดนึง
อืม
พอแบบตั้งแต่หลังวันเกิด
ไม่เป็นไรวันนี้ไม่ว่าง
ไม่ว่าง
พวกเราก็เลยไป
อ่า
Happy birthday
Happy birthday to you Happy birthday to
Happy birthday
อ๋อปะเจ๊เหรอ
you อย่างนี้ Happy birthday Happy birthday Happy
จากนี้
Happy birthday
birthday to you
โอ้ยขอบคุณครับ
แต่ว่าต้องขอพรให้พวกพี่ได้ยินทั้งหมด
อ่า
ได้ครับ
อ่ะ
ขอให้พี่ๆทุกคนมีความสุข ขอให้พี่ๆทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ขอให้ตัวเองสิ
อืม ขอให้ตัวเองก่อนขอให้ตัวเองด้วย
ขอให้ตัวเอง ขอให้ตัวเองปังๆดังๆขอให้ซี
ปังๆเออเข็มจีรา
เออ
รีส์เขมจิราต้องรอดแบบว่า ดังเปี้ยงไป
เปี้ยง
เออ
เลย ใช่ครับ ขอให้แบบว่าตัวละครในเขมจิราทุกคนเป็นแบบว่าที่รักของทุกคนเลย
โอ้ยจะดับแล้วที่จุดต่อ
เออเออเออ
เอ้ยเอ้ยเห็นครับเห็น ครับ
อ่ะอวยพรหน่อยสิคะ
อวยพรหน่อยสิคะพี่
ไอ้ไอ้พร
พี่เติ้ล
เติ้ล
ก่อนเดี๋ยวผมเป่า
อ๋อก็ ก็ ขอให้น้องแบบประสบความสำเร็จทุกอย่างที่น้องแบบอยากทำเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแสดงเรื่องร้องแล้วก็คือเราอยู่กับน้องมาตลอดเรารู้ว่าน้องก็แบบ คือสู้จริงๆกับแบบเฮ้ยพูดแล้วมันจะร้องคือแบบคือก็นั่นแหละรักนะแบบเออจะอยู่ไปเรื่อยๆอยู่ด้วยไปเรื่อยๆครับผมอ่ะเป่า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 
เออ
อ่า
นี่
โอเค
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ครับขอบคุณครับ
โอเคค่ะ
อืม
insert ค่ะ
อืม
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยขอบ